บางครั้ง เจ้ากรรมนายเวร ก็ไม่ใช่คนอื่นไกล แต่มาในรูปแบบ ของคนใกล้ชิด เช่นเพื่อน พ่อ แม่ ญาติ พี่น้อง คนบางคนอาฆาตพยาบาทเรา ถึงขั้นอธิษฐาน มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันเลยก็มี เมื่อมาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันแล้ว ก็สร้างความทุกข์ยากลำบากใจให้กัน อย่างเจ็บปวดทรมานที่สุด เพราะเหตุนี้ จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราต้องทำบุญ สวดมนต์ กรวดน้ำ แผ่เมตตาให้พวกเขา ในทุกๆวัน เพื่อขอให้พวกเขา ให้อภัยเรา และปลดบ่วงกรรม ที่พันธนาการเราอยู่ จะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน กรรมชั่ว เป็นสิ่งที่น่ากลัว ฉะนั้น จงอย่าสร้างกรรมไม่ดีกับใคร กรงกรรม แม้จะมองไม่เห็น แต่ใช่ว่า ไม่มีอยู่จริง ใครจะใหญ่เกินกรรม ขออวยพร